หลัง ตั้งแต่ตัดแม่ครูตัดผมแม่ม้วนไปนี่ถูกเลขมาสองสามงวดแล้วใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะ ถูกเลย ถูกค่ะ
อืม
เก้าหกแล้วก็เก้าแปดค่ะ
เก้าแปดอืมครับครับผมก็
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้แม่ครูจุดธูปจุดเทียน ไหว้ปู่แปดศอกกับ
ไม่ไม่ว่าอย่างนี้นะหลาน
ครับ
หลานกำลังสวดมนต์ ขอจุดธูปจุดเทียนก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เลยเด้อ ไปมันยอด อะไร ไปชอดแล้วชอดแล้ว อ้าวปี
สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ อิติปิโสวิเศษอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ เอติปิโสวิเศษอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิสิโกอสิมหาลุจิกะอสิโกปะมุขสินะอสิโก วิจิกะหสิม มกสิโนสิโนอิสิฮาลจีมฮาลจีฮาลจีสกฮาลจีฮาลจีเสมฮาลจีอุสกฮาจิกกสิโนสิฮาลจีกฮาลจีฮาลจีฮาลจีสโนฮาสกฮาลจีกอาสกมกสิโนวจิฮาลจีกฮาจีมาจิโอชิกมกฮาลจีสกอาวจิกอาสฮาลจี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  สชิกมกสิโนสิฮาลจีฮาลจี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีแม่ครู
ค่
สวัสดี
ลัดดา
ะ
ค่ะช่องลูกนิวพาโชค
นะครับ
เจ๊น้องพารวยนะคะ
วันนี้ก็เดิน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาตามแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเลยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะครับ บอกว่าทำไมแม่ครูถึงตัดผม
ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ต้องตัดนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
ก็คือมีที่มาที่ไปมีเหตุผลที่ทำให้แม่ครูเนี่ยต้องตัดผมอยู่ใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเพราะอะไรครับแม่ครู
เพราะว่าแม่ครูนอนไม่ได้ นอนไม่ได้เลยระยะสองเดือน แล้วก็เวลานอนก็จะทิ่มคอเหมือนเหล็กอ่ะ เพราะว่าแหลมมากใช่ไหมตรงปลายค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็นอนยากลำบาก แล้วก็ไม่สบายด้วยป่วยด้วยค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ ป่วยได้ไปรักษาตัวค่ะ
ก็เลยตัดสินใจตัดผมแม่ม้วนนางนีออกไปเลย
ตัด ใช่ค่ะ ตัดออกเลยถึงเวลาแล้วที่ได้ตัดออกค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็มาอยู่นานแล้วเนาะค่ะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วคะแม่
จะเข้าสี่ปีค่ะ
อื
สามปีกว่า
ม
ค่ะ
ครับ
ก็สมควรแก่เวลาเนาะก็สี่ปีแล้วนะคะ
อืมครับถึงเวลาที่ต้องตัด
จ้ะ
นะครับ แล้วก็แม่ครูบอกว่าหลัง ตั้งแต่ตัดแม่ครูตัดผมแม่ม้วนไปนี่ถูกเลขมา สองสาม งวดแล้วใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะ ถูกเลย ถูกค่ะ
อ๋อ ครับ ถูกมาตั้งแต่ งวดไหนนะครับแม่ครู แปด เก้าหก
เก้าหก แล้วก็เก้าแปดค่ะ
เก้าแปดอ๋อ
ค่ะ
ครับ ครับผม ก็คือแม่ครูนี่ก็เลยขอปู่บอกว่าให้ตัวเองนี่ซื้อได้ด้วย
ใช่ค่ะขอปู่ตั้งแต่ไปตัดแม่หมวยนางนีออก
ผิด
แล้วก็ขอ
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานเลย
ครับ
ค่ะ
ผิดจากเมื่อก่อนเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนซื้อไม่เคยได้เลย
ครับ
มีแต่บอกอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็พอใช่ เดี๋ยวนี้ก็พอได้ค่าแพมเพิร์สหลานนมหลานแพมเพิร์สแม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เยอะค่ะ พอแต่ได้เจียด
อืม
ค่าน้ำค่าไฟประคองไปค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็คือหลังจากที่แอดมินยังไม่ได้หา ไม่ได้มาหาแม่ครูในหลายเดือนวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ขอแนวทางแม่ครูด้วยเนาะ
ก็แม่ครูไม่สบายด้วยช่วงนั้นนะคะลูก
อ๋อครับแม่ครูไปรักษาตัวอยู่ไหนครับ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับแม่ครู
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นอยู่ค่ะ
อืมครับยังไงก็ขอให้แม่ครูกับครอบครัวนี่หายเจ็บหายป่วยไวๆเนาะ
ค่ะ
อืม เอฟ ซี แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ทางช่องนี้ก็ยังโทรมาคุยกับแม่ครูเรื่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โทรมา บางแม่บางท่านก็หาเบอร์ไม่เจอว่าโทรถามกับลูกใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ได้เบอร์ก็โทรมาค่ะ
ครับเมื่อกี้ เห็นหลานจะเงินต้องหน้าต่างบอกแปดแปดเก้า <laughs> แปดแปดเก้าแล้วก็เก้าสามสามเก้าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สามเก้านี่บอกไม่เด้
เออ
สงสัยงวดนี้หรือเปล่า
ตอนแรกบอกแปดแปดเก้าอีกสักพักก็ตะโกนบอกสามเก้า
สามเก้า
อ้าว
เออ
เขายังพูดอะไรไม่ได้มากนะคะลูก
ครับโอ้แต่ว่าเสียงชัดมากเลยนะครับแม่ครูเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าหวยเขาบอกชัดจริงๆ
ครับ
ไอ้งวดที่ออกเก้าเก้าแปดเจ็ดใช่ไหมคะ
ครับเก้าแปดเจ็ด
เขาบอกเก้าเจ็ดแปดเจ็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 ดมาทั้งล่างทั้งบนตอนนั้นเขาอยู่ระยองนะคะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วพูดนะ
ครับ
ได้ยินทั้งหลานบอกนะ โทรไปคุยกับหลานน่ะหลานก็พูดมา
อ๋อ
แต่ไม่ได้ซื้อสักบาทเลยช่วงนั้น
ครับ อ๋อครับ
ไม่ได้ซื้อสักบาทเลย
ออกเก้าเจ็ดแปดหรือเก้าแปดเจ็ดนะ
ออกเก้าเก้าเจ็ดแปด
เออ
แต่หลานบอกเก้าแปดเจ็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 ดไม่หยุดเลย
อื
ได้สองตัวด้วยเนาะ
ม
ใช่ค่ะ
ถ้าอันนั้นนะ
เออ
แต่ไม่ได้ซื้อของให้หลานจักบาทเลย
คะ
ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
ครับ โอ้ยเสียดายจังเลยเนาะแม่เนาะ
หลานก็บอกแม่นนะคะท่านผู้ชม
จ้า
อืม
เมื่อกี้บอกมาแล้วนะคะ
แอดมินได้ยินเต็มสองหูเลย
<chuckles>
ชะเง้อหน้าต่างใช่ไหมคะ
จะเงื้อหน้าต่างเลย <laughs> จะเงื้อหน้าต่างบอกสามเก้า <laughs> ก็คือหลานเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาบอกเลขแม่นแต่ก่อนแต่ไรก็บอกถูกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะกำข้าวสารช่วงนั้นก็ห้าศูนย์ตรงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับแต่ก่อนนี่บอกแม่ครูถูกบ่อยๆเนาะแม่ครูเนาะ
บอกใช่บอกค่ะ
อืมบอกเป็นออกเลยอ่ะนะครับ
ได้อยู่ อยู่ระยองไปเกาะทะเบียนไหนออกทะเบียนนั้นจนย่าเขาว่า โอ้โห
ครับ
เขาเอามานี่เขาก็ว่าเสียดายแต่ทางนู้นดูไม่ได้เนาะเขาป่วย ก็เลยต้องไปรับร้านมาค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วเห็นว่าเลขที่ร้านบอกเมื่อกี้ตรงกับเลขของแม่ครูด้วย
ใช่ของแม่ครูเจ็ดเก้าสาม
อ๋อแม่ครู
โดยที่ไม่รู้ว่าหลานจะพูดแบบนี้เลยค่ะ
ได้มาจากไหนครับแม่ครู
แม่ครูเห็นกับปู่เห็นเห็นเมื่อวาน เห็นเมื่อวานตอนเย็นเจ็ดเก้าสามแต่แต่สี่เจ็ดนั้นเห็นต่องวด
อ๋อ ครับเจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามแล้วก็ตัดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าด้วยนะคะ
แสดง ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แสดงว่าที่แม่ครูเห็นตัวแล้วถูกมาสองสามงวดเห็นอยู่กับปู่หินนี่ใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่เห็นขึ้นชัดแจ๋วเลยตั้งแต่เก้าหก
ค่ะ
แล้วก็มาเก้าแปด
อ๋อ
แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาเห็นแค่สองตัวใช่ไหมคะแม่
เห็นแค่สองตัวค่ะ
โอ้แต่ว่างวดนี้เห็นสามเลยเนาะ
อืมครับไม่แน่เลขตัวนี้ปู่ท่านจงใจให้แอดมินวิ่งมาถ่ายแม่ครูที่บ้านหรือเปล่า
ใช่เห็นเห็นเห็นสามตัวเนอะเจ็ดเก้าสามแล้วก็สามแปดอยู่ข้างล่าง
ครับ อืมเจ็ดเก้าสามกับสามแปด
อืมค่ะ
ใช่จ้าสี่เจ็ดเห็นต่องวดเลยสี่เจ็ดนั้น
อ๋อหลังได้ออกเห็นเลยใช่ไหมครับแม่ครู
เห็นเลยค่ะจ้าก็อยู่ตรงนั้นเลยเห็นอยู่ตรงนั้นเลยติดกันเลยที่เดียวกันติดกันเลยอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ที่เดียวกันเลยอ๋อ ครับอืมแล้วแล้วแม่ครูเนี่ยหลังจากที่แอดมินไม่ได้มาถ่ายนานเนี่ยได้นิมิตฝันอะไรเกี่ยวกับปู่ท่านบ้างไหมครับปู่ได้มาบอกอะไรไหมแม่ครู
ปู่ก็มาบอกนะว่าให้เชื่อมั่น
เออ
ให้เชื่อเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
ไม่ต้องวิ่งไปไหนแล้วปู่บอกอย่างนี้
อ๋อครับ
ให้เชื่อมั่นตัวเองทีนี้นะให้เชื่อมั่นตัวเอง
ครับ
อยู่แต่แถวนี้แหละไม่ต้องไปไหนไม่ต้องให้อยู่ตรงนี้แหละ
ครับก็คือว่าเออก็คือความดีของดีอะไรนี่ก็อยู่กับตัวเราแล้วไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาที่ไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้สวดมนต์ปฏิบัติปู่บอกว่าให้สวดมนต์ปฏิบัติได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอา
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ให้เราทำดีด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ดูแลแม่เลี้ยงหลานก็คือว่าบุญของเราแล้วค่ะ
ครับอืมครับครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูกับครอบครัวด้วยก็คือแม่ครูนี่ต้องดูหลานแล้วก็ดูคุณแม่ที่ป่วยติดเตียง
ใช่ค่ะ
อาครับก็คือ
ไม่แน่อาจจะเข้าสามตัวก็ได้ดิเพราะว่าปกติคุณแม่จะเห็นแค่สองตัวสองตัวเนาะ
อืมครับ
อันนี้เห็นมาสามตัวเลย
ครับแล้วแม่มีความรู้สึกไหมตั้งแต่ตัดผมมารู้สึกว่าเลขนี้มันจะเข้าติดๆเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่แม่เหมือนกับแต่ก่อนแม่ไม่พูดก็พูดเถอะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเหมือนมั่นใจอ่ะมั่นใจตัวเองขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกดีรู้สึกมีความมั่นใจ
รู้สึกดีมีความมั่นใจรู้สึกว่าเหมือนมีพลังขึ้นแต่ก่อนไม่มีพลังเลยนะลูก
ค่ะ
ครับ
ไม่มีพลังเลยตั้งแต่บวงสรวงมาน่ะมันยังไงหรอ
อืม ครับ แล้วตั้งแต่ตัดผมมาอาการป่วยก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะดีขึ้น
อืม
เหมือนกับว่ามีพลังน่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่ามีพลังเหมือนกับว่าจิตดีคิดดีคิดในแง่บวกอะไรแบบนี้น่ะ
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
อาจจะว่าปู่เปิดทางให้แล้วหรือเปล่าคะแม่เนาะ
อืม
จะให้มาดังเหมือนแต่ก่อนนะคะ
ครับก็เป็นเรื่องดีแล้วครับที่แอดมินได้วิ่งมาหาแม่ครูที่นี่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้มาเหมือนกันนะครับหลังจากที่ไม่ได้มานานหลายเดือน
ค่ะ
สองสาม เดือนเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะลูกเพราะว่าตอนนั้นแม่ก็ไปรักษาตัวด้วยนะคะ
นะครับไง
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้อยู่บ้าน
ครับแล้วที่ผ่านมา
ให้พี่ชายดูแลแม่รอก็ไปนอนรักษาตัวดื่มน้ำยา
ครับ ครับ
จ้ะ
ที่แม่ครูถูกมา สองสาม งวดนี่มีคนถูกกับแม่ครูไหมครับ
มีค่ะเมียฝรั่งที่มาให้เสริมดวงให้ค่ะมาดามค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ นอกจากจะบอกคนถูกแล้วแม่ครูส่วนตัวแม่ครูก็ขอปู่ท่านไปด้วย
ใช่ขอค่ะ
ขอว่าให้ซื้อได้
ให้ซื้อได้
อืม
ก็ลองซื้อดูเงียบๆเนาะสองคนเอ่อมาดามนะคะ
ครับ
ก็ซื้อดูเงียบๆก็มาเนาะเห็นเห็นสองตัวแค่นั้นแหละ
ครับ
เก้าหกก็ซื้อหกเก้าเก้าหกนะคะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะก็ได้เล็กน้อยเนาะเราไม่ค่อยมีทุนนะลูกค่ะ
อืม ครับครับผม
จ้ะ
อืม แต่ว่าก็แปลกใจตรงที่หลานพูดตัวเดียวกันกับที่แม่ครูบอกเลย
ใช่
แม่
ก็คือแม่ครูน่ะบอกก่อนแล้วว่า เจ็ดเก้าสาม
อืม
แล้วเมื่อกี้พอไปขึ้นกล้องปั๊บหลานพูดเลย สามเก้า
ไม่แม่มางงตรงนี้ไม่ใช่ไม่พูดนะแม่พาเล่นเนาะหวยออกแม่ก็ถามว่าหนูหวยออกตัวไหนบอกยายสิเผื่อได้ค่านมค่าเพมเพิร์สนู่นชี้ไปนู่นนู่นตลอดเมียฝรั่งมาก็น้องอานนท์หวยออกตัวไหนบอกยายสินู่นชี้ไปแต่ปู่เห็นนู่นนอน
ใช่ อืมค่ะ
อ๋อ
ก็ถามก็ชี้มาทางนี้แหละ
ครับ
แต่เมื่อกี้ทำไมเขาได้โผล่หน้าไปตรงหน้าต่างเนาะ
อืม
ค่ะ
ไปเกาะหน้าต่างบอกนะคะ
<chuckles>
ครับ เหมือนตั้งใจชะโงกหน้าไปบอกแอดมิน
ไม่บอกเลยนะไม่บอกเลย
ครับ
ถามยังไงก็ไม่บอกเมียฝรั่งมาถามยังไงก็ไม่บอก
ครับ
ค่ะ
อันนี้เหมือนหลานตั้งใจชะโงกหน้าไปบอกแอดมินอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่ครู <chuckles> ก็ไม่รู้มันเออ
บอกเป็นตัวเลย <chuckles> ค่ะ
บอกเป็นตัวเลยนะ ครับ แต่เมื่อก่อนนี้บอกไม่ชัด บอกแปดเจ้า แปดเจ้า อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้บอกชัดเลยใช่ไหม
ครับ ชัดเลย สามเก้า <chuckles>
เมื่อกี้ก็แปดแปดเก้า
สามเก้า
ก็ชัดนะ
เออ
สามเก้า ก็ชัด
อืม แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นที่ออก แปดเก้าเจ็ดแปด นี่ถูกสามตัวเลย
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ธรรมดาเลยเนาะเด็ก
ทางล่างเลยนะ
ครับ
ทางนู้นเสียดายไม่มีใครซื้อตามเลยพอแต่หวยออกชาหมดเลยสงสารหลานไง
อืม อืม สะอึกเลยใช่ไหมแม่ครูเสียดายสัง
สะอึกเลยชาหมดเลยว่าทำไงจะได้อีกก็เลยพูดอย่างนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม ครับ แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่หลานจะบอก สามเก้า ได้บอกตัวอื่นอีกไหมแม่ครู
ไม่ได้บอกเลยค่ะไม่ได้บอกเขาไม่เคยพูดไม่เคยบอกแม่ครูเลยนะคะเลขนะถามยังไงก็ไม่บอกชี้ไปแต่นู่นนู่นชี้ไป
อ๋อ
อืมค่ะ
หาแต่ปู่เห็น
อ๋อ
มาไหว้แต่ดีจ้าปู่ดีจ้าปู่น่าสงสารนะกราบดีจ้าปู่เพราะว่าพานั่งแม่ก็สวดมนต์เนาะเขาก็นั่งเล่นเอากระป๋องนมมาดูดนอนบนตักอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็พากราบไหว้เขาก็ดีจ้าปู่ไม่บอกนะ
อืม ครับ
แต่ทำไมได้ไปชะเง้อตรงหน้าต่างได้บอก
เออ แอดมินมาชะเง้อไปบอกแอดมิน <chuckles>
อืม
ดีจังเลยเนาะแม่ครูเนาะแล้วเลขไปตรงกันกับของแม่ครูด้วยนะ
ก็นั่นแหละ ก็ยังว่าเอ้าหลานบอกทำไมเลขมาเข้ากัน
อืม ครับ แล้วก็ที่แม่ครูเห็นกับปู่ เจ็ดเก้าสาม นี่ตัด เจ็ดเก้า ด้วยใช่ไหมแม่ครู
ใช่ค่ะต้องตัดด้วยนะคะ
กลับหัวด้วยใช่ไหมคะแม่?
อืม
ใช่ก็น่ากราบเลยเลขปู่นะคะ
ครับ
เจ็ดหกสาม เนาะค่ะเนาะ
แต่ที่แม่เห็นแปดแปดเก้าเก้าแปดกับเก้าหกอ่ะไม่ต้องกระดกเลยอะค่ะเนาะ
อืมตรงๆ
มาตรงเลยค่ะ
ก็คือที่ผ่านมาที่ถูก
แต่จะเป็นตัวกลับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเห็นแปดเก้าจะออกเก้าแปดเห็นหกเก้าจะออกเก้าหกนะลูกสองงวดแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาก็ อืม ครับ เห็น เก้าแปด เห็น แปดเก้า ออก เก้าแปด
ใช่เพราะว่าแม่ขอว่าอย่าให้ลูกได้ฝันเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนแล้วฝันก็ไม่ค่อยได้จำติจำที่ว่างูไล่ไปไปโคตรเป็นเลขแปดนะที่แม่
อืม
ค่ะ อืม
เชงเฮอคอแม่ก็ตีแปดเก้าไงลัทธิของแม่
ใช่ค่ะแม่
อืม
นะภาษาเขมรเอาอย่างนี้นะ
ครับ ครับ แล้วที่แม่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนี่ของตอนไหนแม่
สี่เจ็ด เพราะว่าแม่ซื้อแล้วแม่เสี่ยงไงคะ
อ๋อ เป็นยังไงแม่
แม่ว่าให้ฝันได้จับปลานะถ้าหวยออกแต่ไปฝันว่าไม่ได้เก็บนะชื่อเจมนะ เอ่อเกี่ยวกับเลขเจ็ดนี่แหละเป็นน้องสาวของแม่นะที่ป่วยติดเตียงนะ ไปไปยังไงไม่รู้ไปกับแม่สองคนไปเห็นนะได้เห็ดเยอะแยะเลยแกยกมาให้เป็นถาดเลยมีแต่เห็ดบานเต็มเลย
อืม
ไม่รู้ว่ามันเข้าเรืออะไรถ้าว่าฝันได้จับปลาเหมือนงวดแปดเก้าน่ะ
มาตรงๆเลย
ใช่มาตรงๆเลยค่ะ
อืม ครับ แต่ว่าได้เห็ด
อันนี้ได้เห็ด
ถาดใหญ่เลย
ถาดใหญ่เลย
อืม
เสี่ยงไว้นิดๆหน่อยๆว่าให้ฝันอย่างนี้นะคะ
ครับ
ได้เห็ดก็น่าจะเข้าอยู่เดะค่ะ เพราะว่าได้ของได้ของ
อืม
ได้สิ่ง ได้ของเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะแต่แม่เอฟ
ครับ
ซี บอกว่าแม่ครูไม่จำเป็นต้องฝันได้แต่ปลาหรอก
ค่ะ
ให้แต่ได้ข้าวของนะแล้วแม่ แม่ที่โทรมานะที่คุยน่ะแม่ก็เสี่ยงสี่เจ็ดฝันว่าได้กินลอดช่อง
อื
อืม
ม
ได้กินเนาะ
จะได้กินแม่ว่าถ้าเสี่ยงสี่เจ็ดแม่ครูถ้าออกวันที่สิบหกก็ให้ฝันได้กินนู่นนี่นั่นนะแม่ว่าได้กินลอดช่องค่ะ
อืม
ก็ไม่รู้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเข้าแล้วก็ได้นะคะแม่
อืม ครับ
แล้วคุณแม่ได้เอา เจ็ดเก้าสาม กับ สามแปด ไปเสี่ยงหรือยังคะแม่?
ยังก็แม่เพิ่งเห็นเมื่อคืนเห็นเมื่อวานนี้ค่ะ
อืมครับ
เห็นหลังที่ลูกโทรมานะว่าจะ
นี่
ค่ะ
มานะคะ แล้วก็เห็นเอ้าทำไมมาเห็นสามตัวสาธุค่ะปู่ว่าอย่างนี้นะคะ
อืมครับ
ดีเนาะ แบบแอดมิน แบบปู่ให้เห็นก่อนที่แอดมินจะมานะคะ
ครับ มี เอฟ ซี บอกว่าให้ปู่ ให้ปู่ตามไปเข้าฝัน เอฟ ซี ที่บ้านด้วยคอมเมนต์กันเข้ามา เคยมีนะ
ค่ะ
คนที่แบบขอพรปู่แล้ว มีคนเห็นแม่ครูไปยืนบอกเลขอยู่หน้าบ้าน เห็นเป็นรูป
ก็ออกเลยใช่
เห็นเป็นรูปร่างแม่ครู
ก็ออกเลยใช่ไหมคะถูกไหม
เออ ครับออกเลยตอนนั้นน่ะ
นั่นใช่ใช่
ครับ
ช่วงที่ว่าเลขแม่ครูเข้าบ่อย
ใช่ค่ะ
ๆ เนาะช่วงที่ว่าเข้า
เออ
สาม ตัวใช่ไหมคะ?
ครับ มีคนฝันว่าแม่ครูไปบอกนะครับ เหมือนจะมาขอปู่หรือเปล่า แล้วปู่ตามไปที่บ้านแต่เห็นเป็นหน้าตาของแม่ครูเนาะ
ใช่ เป็นหน้าหน้าตาของแม่ครูไปบอกเขา
อืม ครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่มีเนาะ แบบปู่ท่านก็ตามไปบอกตลอด
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ศรัทธาแล้วก็นับถือปู่ท่าน
จ้า
นะครับ อืม วันนี้ก็เลยได้เลขสามตัวมาเป็นเจ็ดเก้าสามกับเจ็ดหกสามเนาะแม่ครู
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณแม่บอกว่าจัด ตัด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ด้วยใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะตัดด้วยนะ
อืม
เขียนแยกไว้ไหม?
คะ
เออ ตัดไว้เจ็ดเก้า เออ ตัดไว้เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด เนาะ
ตัดให้ เอฟ ซีด้วยเผื่อเออ
จะได้เป็นตัวกลับด้วย
เผื่อท่านผู้ชม ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลานน้อยนี่บอกเลขเพิ่มเติมใกล้ๆวันเลขออกเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาแม่ครูอีกทีนะครับ
ค่ะลูกเผื่อแม่ฝันดีฝันอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับครับผมก็คือเดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้จุดธูปแล้วเลขจะขึ้นมาให้เห็นเลย
จะขึ้นมาให้เห็นเพราะว่าแม่ขอไงคะ
อืม
ขอว่าให้ขึ้นกับปูหินแม่อธิษฐานขอนะคะ
ครับ
แม่ก็เอาแป้งไปลูบต่องวดต่องวดแม่ก็จะลูบแป้งอย่างนี้แหละแป้งโกเรียนห่อละห้าบาทนะคะ
ครับ อืมครับครับผมปรากฏว่าเลขก็ขึ้นมาให้เห็นเองเลย
ค่ะแม่ก็ลืมซื้อน้ำอบมาพรมชอบน้ำอบปู่ชอบน้ำอบขาดไม่ได้
อืม
ค่ะ
แม่ไปตลาดแม่ก็ลืมจริงๆลูก
อ๋อ ครับ
ขอให้เข้า
วันนั้น
สาม ตัวอีกเนาะ
อืมครับคงถึงเวลาแล้วเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ
ใช่น้ำอบไอ้หลอดเล็กๆน่ะที่มันเป็นกรอบสีเขียวน่ะหอมหอมปู่ชอบของโบราณแบบนั้นแหละแม่จะเอามาพรมที่หมดลืมไปตลาดนะลืมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะไปซื้อมา
อืมก็คือตั้งแต่แม่ครูตัดผมมาแล้วนี่ก็คือมีแต่เรื่องดีๆนะครับมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับแม่ครู
ใช่ค่ะแล้วก็ฝันเห็นองค์ปู่เห็นแต่พญางูเนาะ
ครับ
ถือว่าดีปู่ไม่ไปไหน
ครับ
ปู่ยังคุ้มครองอยู่ถึงไล่ได้ปู่ก็ไปคดเป็นเลขให้เห็น
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาแม่ครูอีกที
ได้ค่ะลูก
นะครับผมไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกัน
ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับ
ค่ะมาเลยลูก
ค่
ขอบคุณค
ค่ะ
ะ ขอบคุณค่
รับ
สวัสดีค่ะ
ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ครูรัตดานะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากแนวทางตามแนวทางแม่ครูโค้งสุดท้ายด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ